ค่ะ
คุณผู้ชมคะหีบพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรันซิสได้รับการเคลื่อนเข้าสู่มหาวิหารซันตามาเรียมัจโจเรในกรุงโรมของอิตาลีเพื่อประกอบพิธีฝังแล้วค่ะหลังเสร็จสิ้นพิธีการที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ในนครรัฐวาติกันค่ะ พิธีศพของพิธีพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรันซิสประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิกเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นหรือตรงกับ สิบห้านาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยโดยเจ้าพนักงานได้แบกหีบพระศพออกจากประตูใหญ่ของมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในนครรัฐวาติกันท่ามกลางเสียงลั่นระฆังและเสียงขับกล่อมบทเพลงสวดดังกังวานกึกก้องก่อนพระศพจะเคลื่อนเข้าสู่กลางลานจัตุรัสเซนต์ปีเตอร์เพื่อประกอบพิธีตามขั้นตอนโบราณโดยมีพระคาร์ดินัลโจวานี บัตติสราเรหัวหน้าคณะพระคาร์ดินัลเป็นผู้นำในพิธีในการนี้มีคณะบุคคลสำคัญรวมทั้งผู้นำโลกอาทิประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ผู้นำฟิลิปปินส์ประธานาธิบดีคาบิเอมิเลผู้นำอาร์เจนตินาประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนายกรัฐมนตรีอิตาลีนายกรัฐมนตรีอังกฤษเยอรมนีโปแลนด์ออสเตรเลียนิวซีแลนด์และนายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติเข้าร่วมในพิธีค่ะ นอกจากนี้ยังมีสมาชิกราชวงศ์ได้แก่สมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเปที่หกแห่งสเปนพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีเลติเซียและเจ้าชายวิลเลียมแห่งเวลส์ซึ่งทรงเป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามแห่งสหราชอาณาจักรเสด็จเข้าร่วมพิธีขณะที่มีประชาชนเข้าร่วมในพื้นที่ในพิธีไม่น้อยกว่า สองแสน คนค่ะเพื่อจะส่งเสด็จพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายหลังเสร็จสิ้นพิธีการที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ได้มีการเคลื่อนหีบพระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรันซิสไปยังมหาวิหารซันตามาเรียมัจโจเรในกรุงโรมเพื่อจ่ายไปประกอบพิธีฝังซึ่งเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์เนื่องจากทรงมีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้และนับเป็นครั้งแรกในรอบกว่า หนึ่งร้อย ปีที่พระศพของสมเด็จพระสันตะปาปาได้รับการฝังนอกนครรัฐวาติกันทั้งนี้ภายหลังการฝังพระศพจะมีพิธีมิสซาและภาวนาอุทิศ เก้า วันแด่พระสันตะปาปาฟรันซิสเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมค่ะ
ต้องบอกว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ที่ก็สร้างความเศร้าโศกเสียใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคริสตชนนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ เพราะว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรันซิสก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เป็นศูนย์รวมจิตใจจริงๆค่ะ